สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN channel ที่จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับก่อนในที่สุดนะครับ ก็มา on air ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับซีรีส์เรื่อง The Frog นะครับ หากไม้ล้มในป่าลึกนั่นเองนะครับ ที่มา on air วันศุกร์ที่ 23 สิงหาที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้มาครบ 8 ตอนรวดและผมดูจบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยมาพูดคุยกันหลังดูนะครับซีรีส์เรื่อง The Frog นะครับหากไม้ล้มในป่าลึกนั่นเองนะครับ มาถึงซีรีส์ที่ผมบอกเลยว่าเป็นซีรีส์ที่แบบเสียงแตกเป็นสองข้างอย่างสิ้นเชิงแน่เลยอะ บอกก่อนออกตัวก่อนซีรีส์นี้เป็นซีรีส์เฉพาะทางมากๆครับมันเป็นซีรีส์ที่แบบคัดคนดูสุดๆเลยอะคือถ้าคนที่ชอบคือชอบไปเลยจริงๆครับซึ่งผมบอกก่อนว่าผมอยู่ในฝ่ายที่ชอบครับแต่ว่ายังมีหลายๆจุดที่แบบดูแล้วไม่เข้าใจบ้างงงมั่งเลยไม่แปลกใจนะครับที่จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่ดูแล้วไม่รู้เรื่องแน่นอนนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบจริงๆครับอันนี้ผมขอไม่เชียร์นะฮะเรื่องนี้แล้วแต่คนชอบจริงๆแล้วก็ต้องบอกครับว่ารอบนี้ผม spoil 100% เลยนะผมอาจจะมีพูดถึงเนื้อหาหลักๆของเรื่องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครไม่เคยดูก็ ข้ามไปก่อนนะครับมาเรามาพูดถึงเนื้อเรื่องของเรื่องนี้และความรู้สึกหลังดูกันดีกว่าฮะก็ต้องบอกว่า เป็นซีรีส์เรื่องนึงที่ผม มองว่าจุดแข็งและจุดอ่อนของเรื่องนี้มันคือสิ่งเดียวกันครับมันก็คือวิธีการเล่าเรื่องกับการตัดต่อครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าเรื่องนี้ เนื่องจากมันเล่า2ไทม์ไลน์คู่กันนะครับก็คือในช่วงในอดีตที่เป็น เจ้าของโรงแรมหรือเรียกว่าโมเตลก็ได้นะครับที่เปิดแล้วก็มีลูกชายคนที่ใส่แว่นตอนที่เป็น part อดีตใช่ไหมครับกับคุณลุงคนปัจจุบันที่มาเปิดเป็นรีสอร์ทอยู่กลางป่าอะไรประมาณนี้ มันจะเป็นไทม์ไลน์2อันที่เล่าสลับกันไปครับซึ่งเรียนตามตรงว่าถ้าผมไม่ได้รู้ข้อมูลมาก่อนว่ามันเล่าเป็นไทม์ไลน์คู่กันน่ะผมไม่มีทางรู้ได้เลยครับว่าเรื่องนี้เขาเล่าคู่กันเพราะว่าในเรื่องไม่มีอะไรบ่งบอกถึงเวลาเลยคือเราต้องไม่ค่อยสังเกตเครื่องแต่งกายของใช้มือถือต่างๆถึงจะพอรู้ครับว่าณตอนนั้นน่ะมันคือไทม์ไลน์ช่วงไหนหรือก็ต้องรอให้ซีรีส์มันเล่าไปสักพักหนึ่งก่อนน่ะมันถึงจะบอกครับว่าอ๋อมันเป็น2ไทม์ไลน์คู่กันนะแต่ว่าใน part แรกเนี่ยช่วงตอน1ตอน2อ่ะผมบอกเลยไม่มีทางที่คุณจะรู้ได้เลยเพราะฉะนั้นไม่แปลกครับที่หลายๆคนจะงงกับเหตุการณ์ว่าอ้าวมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่อีกมุมนึงครับก็ต้องยอมรับว่าโหเขามีการตัดต่อที่เนี้ยบมาก คือเป็นการเล่าเรื่องที่ smooth และเนี้ยบมากๆครับมีการเรียกว่าใช้จังหวะการเล่าที่มีเอกลักษณ์แล้วก็ตัดฉากได้อย่างน่าสนใจมากๆทำให้ก็เลยว่าเป็นจุดดีและจุดเสียในเวลาเดียวกันเนาะแล้วก็หนำซ้ำ เรื่องนี้มันจะมี part ประมาณว่าเฉลยฉากอนาคตก่อนแล้วค่อยมาเล่าความจริงตามทีหลังอ่ะเพราะฉะนั้นหลายๆครั้งต้องตั้งใจดูครับเพราะว่าบางทีจะงงว่าเอ้าทำไมเหตุการณ์นี้มันเกิดไปแล้วไม่ใช่หรอทำไมมันเล่าอีกอะไรประมาณนี้ครับมันจะมีเหตุการณ์นี้บ่อยๆเลยนะครับซึ่งเรื่องนี้มีอยู่ 3 สิ่งที่ผมชอบนะนอกจากเรื่องการวิธีเล่าเรื่องและการตัดต่อที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้ว อันที่2เลยก็คือผมชอบคอนเซปต์ของเรื่องมากเลยอ่ะ คือตอนแรกอ่ะซีรีส์เรื่องนี้มันใช้ชื่อว่า Alone in the Woods ครับซึ่งตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบก็ลำพังอยู่ในป่าใหญ่มันก็เลยดูมีความพิศวงมันดูมีความลึกลับอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่ว่า พอมาเจอ ชื่อใหม่ที่ชื่อว่า The Frog งงเลยฮะเกี่ยวอะไรกับกบวะงงไปพักนึงเลยครับจนกระทั่งได้มาดูในเรื่องปุ๊บคืออ้อทันทีเลยว่าทำไมมันถึง พูดถึงกบเนาะซึ่งในเรื่องนี้มันจะพูดถึงกบบ่อยแล้วก็พูดถึง สำนวนที่ว่าหากต้นไม้ล้มในป่าลึกเนี่ยป่าใหญ่เนี่ยมันจะได้ยินเสียงหรือว่ามันจะเงียบสงัดนี่คือธีมหลักของเรื่องที่โอ้โหผมบอกเลยน่าสนใจมากและผมยอมรับเลยว่าผมตีความไม่ได้ 100% นะฮะยังกบแบบเก็ต คือกบอะเป็นภาพที่ชัดมากนะเพราะว่ากบคือตัวแทนของ เจ้าของทั้งโมเตลและรีสอร์ททั้ง2ไทม์ไลน์เลยเพราะทั้งคู่คือเหยื่อคือผู้โชคร้ายหรือง่ายๆคือซวยครับที่จะต้องมาเจอกับเหตุการณ์ที่เรียกว่าเขาไม่ได้ต้องการและมันทำให้มันเกิดเรื่องร้ายแรงและบานปลายไปถึงที่จะสามารถทำลายชีวิตของพวกเขาได้ อย่างเจ้าของโมเตลก็คือไปเชิญฆาตกรต่อเนื่องเข้ามาพักในโรงแรมเขาแล้วฆาตกรมันก็จับผู้หญิงมาหั่นศพบนโรงแรมด้วยเพราะฉะนั้นโรงแรมเขาคือดังเลยนะฮะออกข่าวไปโหมั่วซั่วมากทำให้สุดท้ายก็เลยขึ้นชื่อว่าเป็น โรงแรมฆาตกรหรือว่าเป็นโมเตลฆาตกรคนไม่ได้สนใจว่าเจ้าของจะเป็นยังไงด้วยซ้ำเขาแค่รู้สึกว่าแบบเอ้านี่ไงมันคือโรงแรมที่ฆาตกรคนนี้มาไงแต่ว่าสิ่งที่มันส่งผลก็คือมันทำให้ครอบครัวนี้คือพังพินาศเลยครับทำให้ธุรกิจก็ไปไม่ได้ครอบครัวก็เริ่มแบบ เรียกว่าดำดิ่งไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันสุดท้ายอย่างที่เราเห็นในเรื่องเลยครับก็คือตัวภรรยาก็คือน่าจะ จบชีวิตของตัวเองไปส่วนตัวสามีก็คือแบบยังคงติดอยู่ในห้วงเวลานั้นเพราะว่าโทษว่าเป็นความผิดของตัวเองนะครับแล้วก็ตัวลูกชายก็ยังมีบทบาทในเรื่องอยู่ซึ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนึงเนาะ มาเลยเป็นการพูดถึงกบครับที่เขาเปรียบเทียบในสำนวนของเกาหลีว่าหินที่ขว้างอย่างไม่ตั้งใจครับก็สามารถฆ่ากบได้นะฮะก็คือประมาณว่าการกระทำที่ไม่ได้คิดถึงผลลัพธ์บางทีมันก็อาจทำให้เกิดผลเสียร้ายแรงได้นะครับซึ่ง ตัวเอกในเรื่องนี้ก็คือกบเลยครับเพราะว่าเขาก็คือแบบว่าอยู่ดีๆไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมมีหินปามาใส่กูวะอะไรประมาณนี้ครับมันคือโมเมนต์ประมาณนั้นเลยนะครับและสุดท้ายคือเขาก็โทษตัวเองด้วยซ้ำไปว่าอ้าวเป็นคนที่ทำให้หินปามาโดนตัวเองหรือเปล่าซึ่งจริงๆไม่ได้ทำอะไรผิดเลยครับมันแค่ซวยครับซึ่ง ไอความซวยนี้ไอความเป็นกบเนี่ยครับมันก็เลยส่งทอดมาถึงคุณลุงที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทด้วยเพราะว่าเขาอ่ะดันไปเจอไอ้ผู้หญิงคนนึงนะครับที่พาเด็กมานะครับมาพักอยู่ที่ รีสอร์ทของเขาแล้วปรากฏว่าคนนี้มันน่าจะฆ่าเด็กไปแต่ว่าแทนที่เขาจะ แจ้งตำรวจแต่เขากลับช่วยเธอปกปิดความผิดไปเพราะว่าป้องกันไม่ให้รีสอร์ทของเขาถูกข้อหาหรือว่าถูก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบเดียวกันกับโมเตลที่ผมกล่าวไปตอนแรกครับมันจึงเป็นจุดเริ่มต้นของกบตัวนี้ครับที่เรื่องมันแทนที่มันจะจบง่ายๆและถ้าแจ้งตำรวจคือจบแล้วแต่ว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของเขามันทำให้เรื่องมันบานปลายขึ้นเรื่อยๆและส่งผลไปถึงคนใกล้ตัวเขาด้วยซึ่งแน่นอนเขาโทษตัวเองอยู่แล้วครับว่ามันเป็นความผิดของเขาแต่อย่าลืมว่าสุดท้าย ไอ้ตัวต้นเรื่องมันคือไอ้ตัวฆาตกรไง คุณก็แค่เหยื่อครับแต่ว่าตอนนั้นเหยื่อมันกลายเป็นว่ากูตัดสินใจผิดหรือเปล่าวะนี่แหละครับมันคือธีมที่ผมชอบมากเลยคือการตีความคำว่ากบเนี่ยมันน่าสนใจมากๆอันเนี้ยผมเคลียร์นะฮะในฝั่งของกบผมเคลียร์แต่ ไอหากไม้ล้มในป่าลึกเนี่ยอันเนี้ยผมว่ามันพูดได้หลายความหมายมากเลยเพราะว่าที่ผมเข้าใจก็คือมันเป็นการเปรียบเทียบนะว่าต้นไม้ใหญ่มากๆเลยเวลาล้มอ่ะเสียงดังแน่นอนแต่ถ้ามันไปล้มในป่าลึกอ่ะในป่าที่มันใหญ่มากๆอ่ะ มันจะเสียงดังไหมล่ะมันจะหรือว่ามันจะเงียบกริบไปเลยครับมันก็อันนี้ที่ผมเข้าใจเองนะมันจะประมาณว่าแบบเกี่ยวกับความลับที่มันเกิดขึ้นน่ะคือมันจะทำให้มันยิ่งใหญ่ก็ได้ทำให้มันแบบหวือหวาก็ได้หรือจะเก็บให้มันความลับที่เงียบก็ทำได้เหมือนกันเพราะว่าในเรื่องนี้จะสังเกตว่าหลายๆคนเลือกที่จะเก็บความลับไว้เลือกที่จะเหยียบมันให้มิดเลยครับเพื่อที่จะได้ไม่ส่งผลกระทบต่อคนอื่นอะไรประมาณนี้ครับผมตีความประมาณนี้นะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าคนดูแล้วจะรู้สึกยังไงนะครับซึ่งสิ่งที่ชอบต่อเนื่องกันเลยจากข้อ2เมื่อกี้นะยังไม่เข้าข้อ3นะก็คือว่าเขาอ่ะก็เลยมีการเล่าเรื่องและ ดึงธีมนี้ออกมาได้อย่างน่าสนใจมากๆเพราะสุดท้ายอ่ะด้วยความที่เป็นกบอ่ะมันก็เลยทำให้เขาอ่ะพยายามที่จะปิดความลับไว้พยายามที่จะไม่ให้ทุกอย่างมันบานปลายแต่สุดท้ายบานปลายจริงๆแล้วทั้งเรื่องนะมันคือการที่เราต้องมาคอยระแวงครับว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรแย่กว่านี้หรือเปล่ามันจะเกิดอะไรขึ้นที่แบบเราคาดไม่ถึงหรือเปล่าเพราะว่า ตัวละครหลักที่เป็นตัวหญิงสาวที่รับบทโดยคุณโกมินชีอ่ะโห นี่แหละครับคือความดีความชอบอย่างที่3ที่ผมชอบมากๆของเรื่องนี้ก็คือคุณโกมินชีแสดงดีมาก นะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมา เป็นตัวแทนของความน่าสะพรึงกลัวความสง่างามแล้วก็ความหลอนๆที่แบบคาดเดาไม่ได้เลยคือทั้งเรื่องอ่ะผมเชื่อว่าคุณต้องคิดเหมือนผมแน่เลยว่าแบบอู้อีตาลุงนี่มันอดทนสูงมากเลยเนาะมันไม่ยอมจัดการผู้หญิงคนนี้สักทีนะแต่ว่าคุณก็อย่าลืมเลยว่าเขาก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่อยากจะแบบให้มันวุ่นวายไงไม่อยากให้แบบรีสอร์ทที่เขาทำเพื่อภรรยาแล้วเขาต้องการจะมาเกษียณน่ะมันเกิดเหตุไงแต่เขาแค่ไม่ได้คิดว่าการที่เขาปิดความลับปุ๊บมันจะบานปลายขนาดนี้นั่นเองนะครับก็เลยทำให้แบบว่าช่วงที่เป็นสงครามประสาทกันระหว่างไอ้คุณลุงกับไอ้หญิงสาวคนนี้มันเป็นอะไรที่แบบ เครียดมาก <laughs> ดูแล้วเครียดและลุ้นมากๆเลยว่าแบบ เมื่อไหร่ไอ้ฆาตกรมันจะปี๊ดแตกวะคือแบบไอ้คุณลุงนี่คือแบบรอดมาหลายรอบแล้วจริงๆนะผมแบบ <laughs> นี่ก็ใจเย็นเหลือเกินแต่ว่า ด้วยความที่ตัวละครนี้เนี่ยตอนแรกก็แบบว่าผมก็นึกว่าแบบมันก็เป็นฆาตกรเพราะว่าตอนแรกเขาปูไอ้ฆาตกรต่อเนื่องมาใน part อดีตใช่ไหมครับไอ้เราก็จะเข้าใจว่าผู้หญิงคนนี้มันก็เป็นฆาตกรคนนึงเหมือนกันอย่าไปสนใจอะไรมันมากเลยแต่จริงๆแล้วผู้หญิงคนนี้ก็มี background เหมือนกันมีที่มาที่ไปมีวิธีคิดด้วย คือระหว่างทางเลยนะที่ผมดูตลอดอะผมเอ๊ะตลอดเลยว่าเอ๊ะหรือว่าไอ้ผู้หญิงคนนี้มันไม่ได้ฆ่าเด็กวะแล้วแบบแค่ทุกคนเข้าใจผิดหรือเปล่าเป็นแค่ผู้หญิงที่มีอาการทางจิตนิดนึงหลังจากที่ถูกอดีตสามีทำร้ายอะไรประมาณนี้แล้วก็ถูกพ่อกดดันอะไรประมาณนี้แต่ถึงสุดท้ายเฉลยมาแล้วก็นั่นแหละมันก็ตามนั้นแหละแต่แบบ <laughs> ทำให้เราก็แบบก็มานั่งคิดเหมือนกันว่าแบบอ๋อจริงๆคนนี้โอเคเขาเป็นคนชั่วก็จริงเขาเป็นฆาตกรที่ฆ่าคนก็จริงแต่มันเป็นเหตุที่มันถูกกดดันจนต้องกระทำหรือเปล่าเขาก็เป็นเหยื่อในรูปแบบนึงหรือเปล่าเพราะว่าถ้าฟังบริบทดีๆนะอันนี้ผมตีความเองผิดยังไงขออภัยครับ ที่ผู้หญิงคนนี้ต้องมาฆ่าเด็กเพราะว่าเด็กคนนี้มันเป็นลูกติดของอดีตสามีใช่ไหมครับแล้วเธอก็คือแบบน่าจะถูกสามีทำร้ายมาก่อนทำให้เธอน่าจะถูกแบบมีการถูกทำร้ายจนสภาพจิตใจเริ่มบิดเบี้ยวแล้วแล้วเธอก็เลยมาลงที่เด็ก อ่ะแล้วเธอตั้งใจแค่ว่าจบที่เด็กแล้วก็คงจบแล้วแหละเธอก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มหรอกแต่ว่าไอ้คนอื่นๆน่ะมันเข้ามาขวางทางไงเหมือนที่ไอ้ฆาตกรต่อเนื่องคนแรกพูดเลย ผมก็แค่เดินทางตามของผมไปแต่ว่าพวกคุณแค่มาขวางทางเฉยๆผมว่ามันมา concept เดียวกันเลยก็คือตัวไอ้หญิงสาวคนเนี้ยจริงๆก็คือแบบไม่ได้อยากจะทำร้ายใครหรอกแต่แบบชอบมีคนมายุ่งอยู่นั่นแหละแล้วก็ด้วยตัวเธอที่แบบมีจิตไม่ปกติอยู่แล้วครับทำให้เวลาคุยกับคุณลุงอ่ะจริงๆเธอก็แบบว่าชอบบ้านหลังนี้มากเพราะเธอเป็นศิลปินใช่ไหมแล้วเธอต้องมีแบบมีแรงบันดาลใจในการทำผลงานเธอชอบบ้านหลังนี้มากเลยเธออยากซื้อบ้านแค่เนี้ยถ้าคุณลุงมันขายไปก็จบแหละอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่านั่นแหละครับ มันไม่ได้เคลียร์กันให้เข้าใจแล้วก็มีคนที่ เข้ามาหาเธอแล้วก็ใช้ความรุนแรงกับเธอก่อนด้วยก็เลยเกิดเหตุการณ์บานปลายตามในเรื่องครับแล้วก็ส่งผลไปถึงตอนท้ายๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โห ลึกเกิน <laughs> เอาจริงนะเรื่องนี้ลึกมากลึกมากคือแบบต้องตั้งใจดูสุดๆเลยผมเองก็แบบดูรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งเหมือนกันนะแต่ว่าก็แบบพอจะ recap เหตุการณ์สำคัญสำคัญได้ แล้วก็ทีนี้อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือว่าพอในช่วงที่ดูแรกๆอ่ะผมก็เอ๊ะอยู่ว่า ไอ้เจ้าของโมเตลคนแรกอ่ะมันจะมีประเด็นอะไรที่เขาเล่าแล้วก็ ส่งมาถึงไทม์ไลน์ปัจจุบันหรือเปล่าหรือว่ามีแค่เป็นผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเอกคนปัจจุบันของเราหรือคุณลุงเนี่ยแค่รู้ตัวว่ากูเป็นกบเหมือนกันแล้วแต่ว่าต้องไม่ยอมให้มันเกิดเหตุการณ์เหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โมเตลนั้นเท่านั้นเองปรากฏว่าไม่ใช่แฮะในช่วงตอน5ตอน6เขาแบบสามารถยึดโยงและเชื่อมโยง2ไทม์ไลน์ออกมาได้แบบดีมากเลยอะแล้วผมตกใจมากตอนแรกผมไม่ได้รู้มาก่อนครับว่าชานยอนมาเล่นด้วยนะฮะคือแบบไม่ได้เห็นผลงานเขามานานมากแล้วอะก็คือพอมันได้เห็นในลุคของเด็กหนุ่มที่เป็นลูกชายของเจ้าของโมเตลซึ่งไอเด็กหนุ่มคนที่ใส่แว่นอะเดิมก็มี character อยู่แล้วแต่ว่าพอมาเห็นชานยอนปุ๊บคือแบบโอ้โหรู้เลยจงใจ cast ให้เหมือน <laughs> เพราะเหมือนมากนะครับแล้วก็พอมันมาถึง phase ชานยอนปุ๊บโอ้โหแม่งก็เฉลยอีกบานเลยว่าอ้าวจริงๆแล้ว ไม่ใช่แค่พ่อนะครับไม่ใช่แค่แม่นะไอตัวลูกก็รู้เหตุการณ์ทั้งหมดด้วยที่ฆาตกรเป็นคนเอาศพขึ้นไปจัดการอะแต่จริงๆแล้วไอเด็กคนนี้มันไม่ยอมบอกไงเพราะถ้าเกิดมันบอกอะอาจจะทำให้เหตุการณ์หลายๆอย่างดีขึ้นก็เข้าอีหลอบเดิมกบอีกตัวนึงนะฮะก็เลยทำให้เขาก็โทษตัวเองอยู่แล้วก็เวลาผ่านไปหลายปีแล้วเนี่ยเขาก็เลยแบบฝึกตัวเองแล้ววางแผนตัวเองเนี่ยให้จะไปจัดการกับอีฆาตกรตัวต้นเรื่องให้ได้ด้วยอะไรประมาณนี้ครับมันก็เลยจะเป็นเหตุการณ์ที่จะเป็นฉากที่ตัวชานยอนของเราก็เลยแบบ พยายามซ้อมในการไปฆ่าไอ้ตัวฆาตกรนั่นเองนะครับซึ่งก็ทำสำเร็จไปที่เรียบร้อยจังหวะช่วงที่ลงมือผมชอบมากเลยอ่ะมันดูแบบเป็นซีรีส์แบบระทึกขวัญแบบเป็นแบบ มือปืนอะไรประมาณนี้ที่น่าสนใจมากนะครับทำออกมาได้ดีมากแล้วก็สุดท้ายมันก็ได้มาเชื่อมโยงว่าไอเด็กหนุ่มคนนี้ครับก็ได้มาเจอกับคุณลุงนะครับแล้วก็ได้มาปรึกษามาคุยกันและคุณลุงนะครับก็ได้กระโดดเข้ามาช่วยชีวิต เรียกว่าทายาทคนสุดท้ายของครอบครัวนี้ไว้แล้วกันได้มาช่วยเด็กหนุ่มคนนี้ไว้จากการจบชีวิตไปซึ่งผมชอบนะคือมันหาทางลงได้ดีมากเลยว่าสุดท้าย คนที่รู้เหตุการณ์เกือบทั้งหมดแล้วก็ได้กระโดดเข้ามาช่วยเด็กคนนี้แล้วก็เรียกว่าช่วยกันปกปิดช่วยกันปกปิดไว้ตามคอนเซปต์เลยหากไม้ล้มในป่าลึก จำคำนี้ไปเลยฮะ เพราะฉะนั้นก็คือมันไม่จำเป็นต้องให้วุ่นวายครับว่าเด็กคนนี้เป็นใครต้องการจะมาฆ่าคนนี้ทำไมไม่งั้นก็เป็นข่าวอีกรอบนึงอ่ะแต่ว่าคุณลุงเลือกที่จะปิดไว้รวมถึงคุณตำรวจด้วยคุณตำรวจก็รู้เหตุการณ์ทั้งหมดเหมือนกันแต่ว่าก็ยอมปิดไว้เพราะว่ามันจะได้แบบผมชอบประโยคนี้มากเลยจะได้จับตัวคนร้ายที่ถูกต้องไงไม่ใช่ฆ่ากบที่แบบเป็นแค่แพะรับบาปอะไรประมาณนี้ครับผมชอบมากเลยอ่ะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเนาะแล้วก็ พอมาถึงฉากไคลแม็กซ์ของเรื่องก็ผมว่าในช่วงท้ายๆนะ ลืมบอกไปอย่างนึงคือเรื่องนี้มันเจ๋งตรงที่ว่าเขาอ่ะค่อยๆทยอยปล่อยตัวละครออกมาครับก็ค่อยๆปล่อยตัวเริ่มมีคุณลุงมี part อดีตมามั่งสักพักเริ่มปล่อยตัวลูกสาวซึ่งโอ้โหคุณโนยุนซอเรื่องนี้คือสวยมากแล้วก็ บทของเธอก็มาไม่ธรรมดาเหมือนกันถึงแม้ว่าแบบจะรับเละในช่วงหนึ่งอยู่เหมือนกันนะแล้วก็จะมีคุณจางซึงโจที่จะมารับบทเป็นอดีตสามีของไอ้ตัวหญิงสาวคนนี้ใช่ไหมก็แบบ <laughs> มาก็แบบมาเป็นตัวปิดเกมนะฮะก็ถือว่าบู๊กันระห่ำอยู่เหมือนกันเนาะแล้วก็สุดท้ายมันก็กลับมาถึง ฉากที่เป็นจุดจบของหญิงสาวนะครับซึ่งก็ลุ้นกันสุดชีวิตเหมือนกันว่าแบบมันจะจบยังไงวะคือแบบจะถูกจับหรอหรือจะถูกฆ่าหรอเพราะว่าถ้าถูกฆ่ามันก็จะไม่ต่างจากอีหลอบเดิมข้างบนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับก็สุดท้ายก็เขาเลือกที่จะแบบจบชีวิตของตัวผู้หญิงลงไปซึ่งจบตรงไหนไม่จบด้วยไปจบคาสระน้ำเนี่ยคือแบบ <laughs> โอ้โห แล้วเขาจะอยู่ต่อกันยังไง อะไรประมาณนี้เลยนะครับก็แบบ ก็ถือว่าจบดีแหละก็จบโอเคละก็สุดท้ายก็ ใครมีความแค้นใครก็แก้แค้นคนนั้นละกันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะได้แบบเพราะผมเชื่อว่าสุดท้ายนะเดี๋ยวไอ้ ผู้อำนวยการที่เป็นพ่อของหญิงสาวเขาเนี่ยน่าจะมาช่วยแหละก็คงไม่ปล่อยให้ลูกติดคุกยาวหรอกอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็เป็นคนที่ส่งไอ้อดีตสามีมาฆ่าเธอนั่นแหละก็จบแบบนี้ช่างแม่งละ <laughs> ดีแล้วครับ ทีนี้ มีประเด็นที่สงสัยอยู่อย่างเดียวเลยคือว่า เนื่องจากมันเป็นเกาหลีมั้งครับเขาก็เลยไม่ถือมั้งครับว่าคุณอย่าลืมนะฮะว่าอีรีสอร์ทของคุณลุงหลังนี้เนี่ย มีฆาตกรมาหั่นศพเด็กไว้เนาะ <laughs> แล้วก็อย่าลืมว่าไอ้ฆาตกรเองก็ตายอยู่คาสระน้ำเลยเนาะ ยังจะไปเชิญลูกสาวเชิญลูกเขยแล้วก็ไปเอาหลานมาอยู่บ้านนี้เฉยเลยกูงงเลยคือแบบ <laughs> ถามจริง <laughs> อยู่ได้เหรอครับอะไรมาเนี้ยแล้วไอ้ฉากสุดท้ายอ่ะไอ้ตอนที่คุณลุงมันนอนอยู่ใช่ไหมแล้วก็มันจะมีไอ้หมาหุ่นยนต์น่ะที่ไอ้ เด็กที่ถูกฆ่ามันเล่นทิ้งไว้ใช่ไหมครับแล้วอยู่ดีมันก็เปิดขึ้นมาแล้วก็เด้ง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 ขึ้นมา ฉากนั้นมันดูมันได้สองมุมนะมุมนึงก็คือแบบว่าอ๋อเด็กมันคงมาขอบคุณแหละครับอะไรประมาณนี้แบบว่าสุดท้ายคุณลุงก็สามารถช่วยคลี่คลายเหตุการณ์ได้แต่อีกมุมนึงหลอนนะฮะเอาจริงเป็นผมผมหลอนนะถ้าผมเห็นไอ้หมานั้นมันขยับอีกทีนึงนี่ผมย้ายบ้านหนีเลยนะ <laughs> ก็เลยแบบ ก็เหรออะไรเงี้ยก็เป็นซีรีส์ที่แบบ ชอบนะชอบอยู่เพราะว่ามัน ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับเรื่องก่อนๆที่มันจะมีความซับซ้อนในการเล่าอย่าง Killer Paradox เงี้ยอันนั้นอ่ะโหงงจริงหรือบางเรื่องที่เข้าไม่ถึงเลยก็มีแต่ผมว่าเรื่องเนี้ยอยู่ในเกณฑ์ที่พอดูแล้วรู้เรื่องอยู่พอรับได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คืออาจจะมีบาดแผลแค่ตรงที่ว่าเขาไม่ยอมระบุเวลาให้ดูเฉยๆว่าแบบมันเป็นช่วงไหนอะไรยังไงแค่นั้นเองจริงๆถ้าเขาแบบยอมลดความติสลงมานิดนึงลดความเนี้ยบลงมานิดนึงนะแค่บอกเวลาว่านี่ครับปีอันนี้ปี2001ครับอันนี้ปี2024ครับ มันจะช่วยได้เยอะเลยครับมันจะช่วยหลายๆอย่างให้เราดีขึ้นเลยหรือแบบบอกว่าเมื่อ2ชั่วโมงที่แล้ว แค่เนี้ย ชีวิตจะดีขึ้นเลยแต่ว่าก็ยอมรับว่ามันจะไม่อาร์ตมันจะไม่เท่ครับมันจะแบบดูแบบเป็นซีรีส์ทั่วไปไงอะไรเงี้ยเขาก็ต้องมีการตัดแบบเนี้ยบๆสวยๆหน่อยแบบจะได้แบบประติดประต่อกันพอดีอะไรประมาณนี้นะครับก็ถ้าจะสรุปนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็บอกเลยว่าเป็นซีรีส์แนวลึกลับระทึกขวัญที่แบบทำไว้ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะถึงแม้ว่ามันจะเล่าไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ผมชอบการเปรียบเปรยคำว่ากบของเขากับการเปรียบเทียบเรื่องหากไม้ล้มในป่าลึกของเรื่องนี้มากดีมากนะฮะแล้วก็มีทำให้เราต้องมานั่งรอยลุ้นทั้งเรื่องเลยว่าเรื่องมันจะจบยังไงครับเดาทางไม่ถูกเลยครับแล้วก็มีการตัดสลับภาพที่น่าสนใจแล้วก็ผมคือในส่วนที่เล่าไทม์ไลน์สลับไปอันนั้นอาจจะรู้สึกว่ามันดูยากไปนิดนึงแต่ว่าในช่วงที่แบบว่า ปล่อย teaser มาก่อนแล้วค่อยมาเล่าตามทีหลังอันนี้ผมชอบเพราะว่าแบบว่าเหตุการณ์นี้ปึ้งขึ้นมาเอ้าเกิดอะไรขึ้นวะแล้วก็ค่อยเล่าย้อนไปอันนี้ผมชอบอันนี้ดีเพราะว่ามันจะเป็นไทม์ไลน์ที่เหลื่อมกันไม่มากแต่ว่าไอ้ที่เล่าอดีตกับปัจจุบันเนี่ยเกลียดจริงเพราะว่าบางทีแยกไม่ออกเลยครับแล้วก็นักแสดงคือสุดยอดจริงๆผมบอกเลยนะ คุณโกมินชีคุณรอดูเลยนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมปีหน้าเข้าชิงแน่นอนต้องเข้าเล่นดีหายเลยเล่นดีมาก คือคนอะไรที่เล่นได้ทั้งสวยทั้งสะพรึงดูหลอนๆด้วยแล้วก็ดูมีปมอะไรบางอย่างในจิตใจเล่นดีมากแล้วก็ นักแสดงท่านอื่นผมว่าเล่นได้ตามมาตรฐานนะก็ไม่ได้โดดเท่าไหร่แต่ว่าคุณโกมินชีคือโดดจัดเลยนะฮะก็ฝากไปด้วยถ้าเกิดคุณชอบคุณโกมินชีนะครับแล้วก็แน่นอนคุณโนยุนซอเรื่องนี้คือสวยมากนะครับถ้าเกิดเป็นแฟนคลับของทั้งคุณโกมินชีแล้วคุณโนยุนซอก็มาติดตามกันได้นะครับก็วันนี้น่าจะพูดคุยกันหลังดูประมาณนี้นะครับเท่าที่ผม recap ได้นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ชอบมากๆนะครับก็ถ้าจะให้คะแนนก็ประมาณสัก8เต็ม10ประมาณนี้นะครับก็หักในส่วนที่ดูไม่ค่อยรู้เรื่องหรืองงๆไปหน่อยประมาณนั้นนั่นเองนะครับถ้าคุณดูจบแล้วนะครับยังไงมาพูดคุยกันมีความเห็นยังไงมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับหรือถ้าคุณยังไม่ได้ดูก็ลองพิจารณาดูครับเรื่องนี้ผมว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอดูได้นะแต่ว่าอาจจะงงๆไปหน่อยนั่นเองนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากกันด้วยนะกับสำหรับซีรีส์เรื่อง The Frog นะครับวันนี้จบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย